จดทะเบียนรถนำเข้าเนี่ยมีกี่แบบบ้าง ใบ้ไว้แต่ครั้งที่แล้วว่ามันมี 3 แบบ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ 32 คนจะเคยได้ยินรถจดแบบ 32 แบบที่ 2 คือรถจดประกอบ อันนี้คนก็น่าจะได้ยิน แบบที่ 3 รถประมูลศุลกากร 3 แบบนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มจาก อะไรวะ
เอ้ยเริ่มจากสวัสดีก่อนดิ ไม่สวัสดีคนดูเลยเหรอ
สวัสดีครับ
น้าคนง่วงเลย สภาพเดิมเลยว่ะ
นี่ก็ต้องงี้แล้วก็ต้องถ่ายเวลาเดิมดิ เอานะ เริ่มจากที่ครั้งที่แล้วเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมาทำคลิปให้ฟังว่าจดทะเบียนรถนำเข้าเนี่ยมีกี่แบบบ้าง ใบ้ไว้แต่ครั้งที่แล้วว่ามันมี 3 แบบ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าแบบ 32 คนจะเคยได้ยินรถจดแบบ 32 แบบที่ 2 คือรถจดประกอบ อันนี้คนก็น่าจะได้ยิน แบบที่ 3 รถประมูลศุลกากร 3 แบบนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนจะเล่าให้ฟัง ผมเคยบอกว่าคลิปนี้เราจะมาแจกเจ้านี่ ครั้งที่แล้ว สุดมือ ยัง กล้องเก็บบทไว้ที่สุดมือเนี่ย หลังจากตอนนั้นที่เราพูดอย่างนั้นไป ก็เลยเหลือเท่านี้ เราจะแจกคลิปนี้ 1 เซตพอ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือ ไว้แจกครั้งหน้ามั่ง แต่ว่าก็ตั้งใจจะแจกให้หมดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 4 5 6 เหลืออยู่ 6 กล่อง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดึงดูดสายตาไป เอาไปไกลๆก่อน เริ่มกันเลยครับ แบบแรกคือรถจดทะเบียนแบบ 32 มันก็คือรถที่นำเข้ามาโดยศูนย์หรือที่เรียกว่า distributor เช่น distributor ของ Evo ก็คือ MMC แบบเนี้ยคือจดตรงปี เช่นอย่าง Evo 1 เนี่ยผลิตตอนปี 9192 ใช่ไหม รถก็จะมาอยู่ในไทยเนี่ยตอนประมาณปี 92 ถึง 93 แล้วก็มีแบบหนึ่งจดตรงปีเหมือนกัน เขาเรียกว่ารถ Grey Market Grey Market ก็คือเหมือนผู้นำเข้าอิสระที่ไม่ใช่ตัวแทนหลักของประเทศนั้นๆน่ะ Grey Market ของ Evo เนี่ยก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อ สมัยนั้นก็จะเป็นวัฒนาเนาะ F1 เนาะ แล้วก็อีกหลายๆอันครับที่นำเข้ารถ Evo เข้ามารถ 832 เนี่ยรถมันจะสภาพ คือดีก็คือตั้งใจเก็บเลยนะ ถ้าส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยในไทยเนี่ย มันจะไม่ค่อยดี ถ้าเทียบกับอีก 2 แบบที่เหลือ มันจะสภาพไม่ค่อยดี เพราะว่ารถ 832 คือเข้ามาตั้งแต่ปีที่ผลิต แล้วก็ใช้งานในไทยกันมา ดัดแปลงมาทุกอย่างมา หาน้อยมากที่จะแบบสภาพสวยๆ เนียนๆ OG แบบเดิมๆเนี่ยน้อยน้อยมาก
เราจะดูได้ยังไงว่ารถเราเนี่ยเป็นแบบ32เราดูจากรอยอได้ไหมรอยอที่มันลงในเล่มมาว่ารอยอ1รอยอ2ไอ้พวกเนี้ยมันดูได้ไหม
อันเนี้ยคือคำถามที่แม่งคนถามเยอะมากแบบเนี้ยรถคันของผมเนี่ยมันเป็นแบบไหน เล่าตรงนี้ไปก่อนเลยว่ารย1รย2รย3ยันรย17เลยเนี่ยทั้งประเทศในประเทศนี้มันมี17รยนะไม่ได้เกี่ยวเลยกับรถจดทะเบียนแบบไหน เขาแยกประเภทรถเฉยๆไว้เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเล่าเรื่องรย1ถึงรย17เนี่ยเป็นยังไงให้ฟังอีกทีนึงเอาแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกัน
รถจดทะเบียนแบบ32ป้ายทะเบียนมีกี่สีเฮียมันเกี่ยวไหมว่าสีเป็นตัวกำหนด
ไม่ เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็เมื่อกี้ไงที่จะบอกว่ารย1รย2รย3ยันรย17เนี่ยเป็นบอกประเภทของรถเฉยๆ
อ๋อ
ไม่ได้บอกว่านำเข้าแบบไหน
ในเล่มทะเบียนมันจะลงเลยไหมว่าเราจดทะเบียนแบบ32มันจะระบุไหม
บางเล่มนะก็จะลงว่าหลังเล่มเนี่ยรถคันนี้จดทะเบียนแบบ32เลยเพราะรถพวกนี้มันคือรถนำเข้าอะเนาะ มันนำเข้ามาทั้งคันไม่ใช่รถประกอบไทยอย่างประกอบแหลมฉบังประกอบไม่ใช่อันนี้คือรถนำเข้ามาทั้งคันเลยแล้วก็เสียภาษีแล้วก็จดยื่นจดทะเบียนในนี้เลยแต่ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยแล้วหลังเล่มตรงปีอะไรเงี้ยแล้วหลังเล่มไม่ลงเนี่ยมันคือรถแบบ32
ขอแค่ให้ตรงปีพูดง่ายๆปีไม่ตรงแล้วจดแบบ32ได้ไหม
ขอให้ตรงปีใช่ ปีไม่ตรงจดแบบ32จริงๆมันก็มีพวกลากจดแบบเอาเข้ามานานแล้วไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็มาจดทะเบียนทีหลังเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าลากจด
ใช่ลากจดสมมติรถผลิตมาตั้งแต่ปี2010แล้วกันนะ
อืม
แล้วก็ไปจดปี2013อย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่งจะขายได้ตอนปี2013เนี่ยก็มีเยอะด้วย
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมถ้าเกิดเราไปลากที่หลังไม่มีนะ
จริงๆก็ไม่ผิดหรอกก็เหมือนขี่ป้ายแดงมาตลอดแล้วก็เหมือนรถเก่ามาขายใหม่
อืม
รถพวกนี้เป็นรถนำเข้ายังไงก็ไม่ได้ตกรุ่น ไปขนาดนั้นอยู่แล้ว
รถสถานทูตอ่ะ
รถสถานทูตอ่ะจัดอยู่ในรถแบบ32นะเพราะว่าเขานำเข้ามาทั้งคันแบบตอนรถใหม่ๆแล้วก็ถึงจะจดไม่ตรงปีแต่แบบนี้เรียกแบบ32เหมือนกัน
ผมอยากรู้ว่าคันเนี้ยเป็นรถแบบ32หรือเปล่า
อืมอืม
ผมต้องดูอะไรเป็นหลักเลย
อย่างแรกเลยสำคัญสุดปี อย่างที่สองหน้า18ใช่ก็จะเห็นเลยว่ารถคันนี้ จดทะเบียนแบบไหน
อ๋อในหน้า18มันจะลงว่าจดทะเบียนแบบไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่บอกหมดเลยอันเนี้ยแบบ32ไงมันคือหัวข้อแรกที่เราคุยกันเดี๋ยวมาฟังแบบจดประกอบกับศุลกากรจะเข้าใจเลยว่าแบบ32เนี่ยเป็นยังไงอย่างที่2คือรถจดประกอบรถจดประกอบเนี่ยเราเคยได้ยินเรื่องแบบนี้กันประมาณปี2010มันจะมีอยู่2แบบหลักๆด้วยกัน1คือจดแบบน้ำมันอันเนี้ยใสๆ2จดแก๊สอันเนี้ยขุ่นหน่อยเพราะว่า จดน้ำมันเนี่ยเหมือนเสียภาษีเต็มอะแต่จดแก๊สเนี่ยอันเนี้ยมันต้องคุยกันยาวอาจจะทำคลิปแยกไปแต่เดี๋ยววันนี้อธิบายให้เขาเข้าใจง่ายๆการนำรถจดประกอบพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ยขั้นตอนมีประมาณว่าเราก็ไปหาซื้อรถที่ญี่ปุ่นเนาะเลือกได้คัดได้พอได้รถเสร็จปุ๊บก็รื้อในที่เนี้ยมันไม่รื้อแบบหรือกระจายหรือตั้งชิ้นรู้ทุกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเหลือโครงไม่ใช่อย่างนั้นนะเต็มที่เลยก็คือยกเครื่องลงถอดล้อถอดช่วงล่างออกแล้วก็ถอดพวงมาลัยออกแค่นี้เลยแล้วก็เอาเข้ามาเป็นอะไหล่ชิ้นส่วนแล้วก็มายื่นจดทะเบียนใหม่ตอนที่ยื่นจดทะเบียนเนี่ยหลังเล่มเนี่ยชัดๆเลยเขาจะเขียนว่ารถจดประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไหล่เก่าแล้วก็เขียนต่อท้ายด้วยว่าคันนี้จดโดยใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันหรือแก๊สรถแบบนี้มีอยู่ประมาณปี 2010 ถึง 2000 ช่วงฮิตนะก็ 2012 หลังจากนั้นก็มี 2013 ก็มีแต่ว่าช่วงนั้นก็ภาษีเริ่มแพงแล้วแหละคนก็จะเริ่มไม่ค่อยแล้วแล้วก็เอาเข้ามาในไทยเยอะมากๆแล้วเยอะก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พลเอาเข้ามารถประเภทเนี้ยมันดีเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขารื้อมาเขาคัดมาแล้วนะแล้วก็สภาพการใช้รถที่ญี่ปุ่นน่ะ มัน ดูแลดีกว่าถนนสภาพอะไรเงี้ยมันเลยออกมาได้ดีกว่า วิธีการดูรถจดประกอบง่ายๆง่ายมากๆเปิดหน้า18เลยรู้เลยว่าคันนี้เป็นรถจดประกอบหรือแบบ32หรือศุลกากรรู้หมดเลยแล้วก็ถ้าเป็นรถแบบแปลกๆสันนิษฐานไว้เลยว่าปี10ถึง12เนี่ย จดประกอบ
คือถ้ามันไม่ตรงปีรถใช่ไหม
EO 3อย่างเงี้ยสมมติ EO 3 จดปี12 ใช่ปะล่ะลากจดยังไงไม่ใช่แล้ว
อืม อืม ถ้าจะดูที่รถอะว่ารถคันไหนเป็นรถจดประกอบ
ดูได้จากเปิดหลุมยางอะไหล่มาว่าคันนี้เคยมีรูเจาะติดแก๊สหรือเปล่าถ้ามีรูเจาะติดแก๊สก็สันนิษฐานว่าคันนี้น่าจะเป็นจดประกอบ
มีไหมรถจดประกอบที่ไม่มีรูติดแก๊สตรงหลุมยางอะไหล่ปะ
มีดิเพราะว่าที่เมื่อกี้เฮียบอกไปแล้วไงว่ารถจดประกอบมีอยู่2แบบจดน้ำมันกับจดแก๊ส
อืม
จดแก๊สคือมีรู
อืม
ถ้าจดน้ำมันอ่ะก็ไม่ต้องติดแก๊สใช่ก็ไม่มีรูก็มีเหมือนกันแต่ว่าช่วงสมัยนั้นน่ะที่เฮียทำเฮียก็ทำเหมือนกันนะมันน้อยที่จะจดน้ำมันมันน้อยกว่าส่วนใหญ่จดแก๊สเท่านั้นแหละ
ไม่มี อ่ะแล้วแต่ตอนนี้ผมจะไปจดบ้างได้ปะ
ไม่ได้แล้วตอนนี้คือตั้งแต่ปีไหนจำไม่ได้แล้วแหละเขาแก้กฎหมายใหม่หมดแล้วนำอะไหล่เข้ามาจากญี่ปุ่นยังได้อยู่แต่ปัจจุบันเนี้ยนำรถเข้ามาทั้งคันผิดเอาโครงเต็มเต็มลำมาเข้ามาก็ผิดเอาโครงตัดมาอยู่ในตู้เดียวกันก็ผิดประมาณนี้อันนี้คือรถจดประกอบอย่างสุดท้ายอันเนี้ยเราจะไล่มาตั้งแต่1รถแบบ32เนี่ยใสๆเขาเรียกว่ารถใสๆรถขาวๆอย่างที่2รถจดประกอบเนี่ยก็จะขุ่นๆนิดนึงแต่ก็ถูกกฎหมายแหละ อย่างที่3เนี่ยรถประมูลกรมศุลกากรเนี่ยจริงๆมันคือรถดำหรือสีดำเลยก็ได้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรถที่ศุลกากรเขายึดตำรวจยึด เช่น เอารถเข้ามาทั้งคันมันไม่ได้อยู่แล้วก็เลยโดนศุลกากรยึดตอนตั้งแต่ออกตู้เลยยังไม่เปิดตู้เลย สองเอารถหัวท้ายตัดมาต่อแล้วก็มาใช้
โดยไม่ขออนุญาต
ใช่มันทำไม่ได้อยู่แล้วเอาง่ายๆอ่ะรถประมูลกรมศุลกากรเนี่ยเป็นรถที่เคยทำผิดมาก่อนเป็นรถที่เคยมีปัญหาทำผิดเถื่อนมาก่อนจนโดนจับเสร็จแล้วกรมศุลกากรเขาก็เอาออกมาให้พวกเราไปประมูลกันมา
มันก็คือรถของกลางด้วยใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นรถของกลางจริงมันก็มีอยู่ประเภทหนึ่งนะเขาเรียกว่ารถปปสเฮียมีอยู่คันหนึ่งเหมือนกันรถปปสเป็นอดีตรถแบบ32นี่แหละแต่ว่าโดนจับแล้วก็ออกมาประมูลผ่านกรมศุลกากรเหมือนกันแปลว่ารถคันนี้เป็นทั้งแบบ32แล้วก็เป็นแบบประมูลออกมาก็มี
แล้ววิธีดูอะเฮียเราจะดูได้ตรงไหนได้บ้างอะจะดูได้ที่เล่มหรือว่าดูที่รถได้
ก่อนดูในเล่มรถพวกนี้เมื่อกี้เฮียพูดไปตลอดเลยว่าแม่งโอ้โหน่ากลัวเนอะ จริงๆไม่น่ากลัวนะถ้ามีออกทะเบียนมาแล้วไม่น่ากลัวเลยเพราะรถที่ประมูลออกจากกรมศุลกากรเนี่ยทำมาให้ถูกกฎหมายแล้วออกเล่มออกเอกสารเพื่อให้เราไปยื่นจดกับกรมขนส่งได้แล้วมันถูกกฎหมายไปแล้ว รถประมูลกรมศุลกากรอะเลขตัวถังเดิมอะเขาจะลบออกตัดทิ้งออกเขาจะไปตอกเลขใหม่อยู่ที่ซุ้มโช้คสมมติยกตัวอย่าง Evo ครับรถคันนี้เป็น ct9a เลขที่ตัวถังเนี่ยไม่เห็นในเล่มเนี่ยเขียนว่าเป็น Evolution แต่เลขตัวถังในเล่มเนี่ยมันจะเป็นเลขประมาณ6ตัวขีดๆอย่างเงี้ยไม่มีเขียนในเล่มว่าเป็น ct9a แต่เป็นรถแท้เหมือนกัน แล้วก็หลังเล่มก็ลงชัดเจนเลยว่ารถคันนี้จดทะเบียนเมื่อนี้มันจะไม่ตรงกับตอนที่ผลิต
ผมก็ขับรถที่ประมูลกรมศุลเข้าขนส่งได้ปกติใช่ไหม
สบายซื้อขายโอนเข้าขนส่งได้เลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องอะไรเลยนะ
ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า
โพสต์ขายได้ปกติเข้า
โพสต์ขายได้ปกติไม่มีใครมาตามจับแน่นอนเพราะว่ารถเรามันถูกกฎหมายไปแล้ว
อ๋อ ต่อไปเลย
อีกอย่างหนึ่งทุกคนอาจจะเคยได้ยิน รถนักเรียนนอกรถนักเรียนนอกเนี่ยก็จัดอยู่ในรถกรมศุลกากรเหมือนกันแต่ว่าวิธีนำเข้าเนี่ยคนละอย่างกันเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีกฎหมายว่าถ้าสมมุติว่าจะเอารถกลับเข้ามาในไทยเนี่ยเหมือนนักเรียนนอกนะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยอยากจะเอารถกลับเข้ามาในไทยเนี่ยต้องครอบครองรถคันนี้ประมาณ2ปีหรือประมาณแถวๆนี้แหละและนำเข้ามาเสียภาษีซึ่งในไทยเนี่ยมันทำไม่ได้ที่เราจะนำรถเก่าอ่ะเข้ามาจดทะเบียนใหม่มันทำไม่ได้ แต่เขายกเว้นให้กับรถนักเรียนนอกเมื่อตอนนู้นนะสมัยนู้นนะแต่ ก็เลิกฝันนะเพราะทำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
ใช่กฎหมายเขายกเลิกไปแล้ว
วิธีการดูรถนักเรียนนอก
หลังเล่มเหมือนกันเลยจะประมาณเดียวกันเลยเขาจะเขียนว่าเป็นรถนำเข้าผ่านด่านกรมศุลกากรอะไรแบบเนี้ย
หน้า18เหมือนกัน
หน้า 18เหมือนกันเลยที่รถแบบเนี้ยเขาจะไม่ลบเลขรถแบบเนี้ยเขาจะเขียนเต็มๆเลยว่าอย่างเอาเข้ามาเป็น EVO เป็น ct9a เงี้ยก็จะเป็น ct9a เลยไม่ได้ลบเพราะเป็นรถทั้งคันสวยๆไม่ได้ตัดไม่
ผ่านด่านกรมศุลเหมือนกับรถประมูลกรมศุลแต่ว่าเขาจะไม่ลบเลขทะเบียนที่อยู่ตรงตัวถัง
อืม อืม ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
พูดง่ายๆคือรถที่นักเรียนนอกเนี่ยจะไม่มีเลขหัวโช้ค
อือฮึใช่ใช่ใช่
แต่ก็จบแล้ว
อืม
เขาไม่ให้ทำแล้ว
ไม่ให้ทำแล้วไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
ใช่อวสาน มาทีนี้ที่ทุกคนรอคอยลอยคอมาเลยของรางวัล นี่เลย เบอร์19 box set สยามมิตรทาวน์ที่จัดทำโดย XO Auto Sport คำถามคือ ถามว่าอะไรเดีย คำถามคือรถแบบ32รถจดประกอบเฮ้ย รถประมูลศุลกากร
รถแบบทำท้องใหม่เลย
ตายสิเป็นความผิดพลาด
อะไรวะ
เหลืออย่างนี้พอดี
เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวง
เอาอย่างนี้ก็ได้
เอาไว้เอาไว้กดไว้เอาไปนะ1รถแบบ32
อ่ะ
2รถจดประกอบ3รถประมูลกรมศุลกากรขอเลือกเอาเฉพาะ EVO นะทุกคนคิดว่ารถแบบไหนที่มีเยอะที่สุดตอบถูกจัดไปเลยส่งฟรีด้วย1คนแรกใน YouTube นะ
บอกเพื่อนๆนะอย่าไปตอบใน Facebook นะไม่ได้นะ
ใช่ใช่อย่ามาขอที่หลังด้วยนะ inbox เนี่ย
จะหมดแล้วนะขอตั้งแต่เทปที่แล้ว
ขอ ถ้าขอไปนี่คนอื่นนี่ไม่คลิปหน้านี่ไม่ดีเลยแจกกันนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวจะได้มีคนบอกว่าอ้าวเฮียพวกหัวเกียร์ ralliart พวงมาลัย
ไม่ no no no
ของ ralliart เอามามั่งก็ได้
no no ของสะสมก็คือของสะสมนะทุกคนอย่าขอกันเลยอย่าซื้อเลย
เกรดสามสหายอะไรเงี้ย ralliart
เราจบคลิปกันดีกว่านะเข้าใจแล้วนะว่ารถจดทะเบียนแบบ32แบบจดประกอบแบบประมูลกรมศุลกากรเป็นยังไงถ้าใครมีอะไรสงสัยถามมาใต้คอมเมนต์หรือเฟซเฮียก็ได้ครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ทั้งเฟซทั้งเพจเลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู วิธีการดูแลรักษา Evolution อะไรที่เสียบ่อยถ้าเสีย แล้วต้องแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงเดี๋ยวพาไปดูแต่ ผมจะแบ่งเป็น3 เจน Evo 1 2 3นี่เจน1 4 5 6นี่เจน2แล้วก็7 8 9คือเจน3
ถ้าเกิดคลิปหน้าพูดเรื่องรถแล้วอะ แนะนำได้ไหมว่าแบบรุ่นนี้ มีอะไรตัวนี้ทดแทนได้ไหมใช้กันได้ไหมจะบอกได้ไหม
ได้ดิได้บอกได้บอกได้เพราะว่าเฮียเอง
อันนี้ความลับปะเนี่ย
ไม่เป็นโถสบายสบายเพราะว่าเฮียเองก็เป็นอู่เหมือนกันบางอย่างอะไรที่มันอันนี้เทียบกับอันนี้ได้อันนี้เทียบกับอันนี้ได้เพราะเฮียเข้าใจ Evo 1 2 3เนี่ยไปหาอะไหล่ตรงรุ่นจากที่ไหนและบางทีอะไรตรงรุ่นเนี่ยโอ้ยมันคือ part ญี่ปุ่นไงแพง เดี๋ยวพาไปประหยัดให้ งั้นคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ